สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้นะคะก็สิพามาเที่ยวทะเลค่ะ เป็นวันพักผ่อนของปออีกมื้อหนึ่งนะคะ ก็คือจะเที่ยวทะเลก่อนที่จะไปเฮ็ดงานมื้ออื่นนี้ อยู่ที่ตะวันแดงศรีราชา ชลบุรีค่ะ มื้อนี้เฮาอยู่กันที่หาดจอมเทียนนะคะ บรรยากาศอยู่หาดก็ประมาณนี้เลย ตอนแลงๆ แบบนี้คือบรรยากาศดีมากๆ ค่ะ เบิ่งแสงโลดนะคะ ซึ่งเฮาก็มานั่งอยู่ริมหาดตอนประมาณ 4 โมงแลง จนตอนนี้ก็ประมาณ 6 โมงแลงแล้วค่ะ คือจั่งที่ปอบอกในทุกคลิปนะคะ ว่าปอเป็นคนที่มักทะเลมากๆ เลยค่ะ มื้อนี้ถามว่าได้เล่นน้ำบ่ บ่ได้เล่นนะคะ แค่มานั่งกินลมชมวิว รับบรรยากาศดีๆ รับพลังงานดีๆ พอได้มีแฮงไปสู้ต่อค่ะ ก็มีความสุขแล้ว
สวยมาก น่าจะใส่เสื้อขาวล้วนเพราะว่า
ตอนที่ปอมาย่างเล่นนะคะ ก็เป็นช่วงแดดร่มลมตก พระอาทิตย์กำลังสวยเลยค่ะ ก็มาถ่ายรูปเล่นกัน แล้วก็มีน้องคนนี้นะคะ นางแบบตัวน้อย มาเล่นน้ำ เข้ากับบรรยากาศมากๆ ค่ะ ปอถ่ายมาฝากทุกคนเด้อ บริเวณริมหาดนะคะ จะมีบริการนวดจากคุณแม่นำค่ะ นี่ก็อุดหนุนเพิ่นไปนำ เพิ่นก็แซวว่าเป็นนักร้องติลูกว่าซั่น ปอก็เลยว่าจ้า แล้วเพิ่นก็ยังบอกว่าปอกับแม็กกี้เป็นแฟนกันติว่าซั่น <laughs> ขำกันใหญ่เลยค่ะ เฮาก็อยู่กันโดนจนถึงตอนนี้นะคะ พระอาทิตย์ก็คือตกดินแล้ว เต็นท์เขาคือเก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ
แฟนตามนะ มา
เฮาก็พากันเอาสาดมาปูนั่งเล่นอยู่ริมหาดนะคะ ซึ่งช่วงแลงก็ยังมีคนมานั่งเล่นคือกันกับเฮาค่ะ เบิ่งนะคะ ตามในคลิปเลย
แม็กกี้ไปเข้าห้องน้ำนะคะทุกคน แล้วทีนี้ตอนนี้เฮาก็เก็บของมาแล้ว เฮาเก็บของมาแล้วก็คือว่าตอนนี้เฮากำลังหลบนะคะ หลบแม็กกี้ คือบ่ให้แม็กกี้เห็นเฮานะคะ ว่านางจะเจอเราหรือเปล่า นางจะทำยังไง
เดินไปทางของกินเหมือนกัน
นางเดินไปทางของกิน นางก็สิไปแบบ
ไปก่อนอีก
คือแบบว่าจะซื้อของกินไปนั่งกินหรือเปล่า
เราต้องตามหานาง หรือนางต้องตามหาเรา
หลบแม็กกี้อย่างดี พุ้นน่ะไปแล้วสู เฮาต้องเฮ็ดจั่งใด
ย่างไปหามันหั่นล่ะ
<laughs>
สรุปแล้วเฮาก็ย่างไปหา
อุตส่าห์สิแกล้งมันอย่างดี สุดท้ายมันก็ย่างไปหามัน
มาค่ะทุกคน ตอนแรกก็ว่าจะแกล้งหลบแม็กกี้นะคะ แต่แม็กกี้ดันเดินมาโซนอาหารค่ะทุกคน ก็เลยต้องเดินตามมาค่ะ
เก็บแล้ว
สรุปแล้วก็คือแกล้งบ่สำเร็จก็เลยอ่ะ มาหาของไปกินแลงกันละกัน ของกินแลงมื้อนี้นะคะ เฮาก็สิหาจากรถเข็นข้างทางแบบนี้ค่ะ คือจะบอกว่าอร่อยมาก อย่างแรกที่จะกินก็คือข้าวโพดคลุกเนยค่ะ ก็สั่งไปว่าไม่หวานเน้นมัน แล้วก็มาฝากท้องกับข้าวไข่เจียวค่ะ ซึ่งจะเป็นข้าวไข่เจียวแบบบุฟเฟ่ต์ สามารถตักเครื่องเคียงได้บ่อั้น แต่ว่าตักใส่แก้วน้อยๆ ที่เพิ่นมีให้นะคะ ก็เลือกได้เลยตามเมนูนี้ ของปอ ปอก็ใส่เป็นเบสิกอะ ต้นหอม หัวหอม แล้วก็แหนมนิดนึง แล้วก็เห็ดเข็มทองนิดนึง แล้วก็แอบกินดอกสโหน่ค่ะ บ่เคยกิน เดี๋ยวลองเอาใส่ไปเบิ่งนะคะ แล้วเพิ่นก็จะทอดให้เฮา ตอนที่เพิ่นทอดก็คือหอมมากค่ะทุกคน ฟังเสียงเบิ่งเด้อ น่ากินมากๆ เลย
มะม่วงเปรี้ยว
แม่ค้าก็คือน่ารักใจดีสุดๆ นะคะ เห็นว่าปอบ่เคยกินดอกสโหน่ เพิ่นก็เอาใส่ให้อีก ลองกินเบิ่ง เพิ่นบอกว่าแซ่บมากว่าซั่น ทอดออกมาแล้วหน้าตาก็สิประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะมีน้ำจิ้มเครื่องเคียงให้เฮาสามารถตักได้แบบบ่อั้นค่ะ ทุกคน แอบมีคนฮู้จักปอนำนะคะ เพิ่นก็มาขอถ่ายรูปนำ อุ๊ย แอบเขินอยู่นะ เพราะว่าตอนนั้นหน้ามันมาก จั่งใดก็ขอบคุณที่จำปอได้กันละกันค่ะ